ไม่เข้าใจดานิโลเลยมันเป็นไรครับ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงประเด็นที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเลยนะครับประเด็นเกี่ยวกับดานิโลนี่แหละที่โวยวายใส่เลโอเนลเมสซี่เดี๋ยวเราต้องเล่าย้อนกันไปสักนิดหนึ่งนะครับวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เปแอสเชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนในศึก UCL กับเรอัลมาดริดนะก็ทางเราก็ชนะไปที่1-0นะครับแล้วมันมีจังหวะหนึ่งครับเป็นจังหวะที่เมสซี่ได้จุดโทษแล้วเมสซี่ยิงไม่เข้าครับพอยิงไม่เข้าบอลออกไปที่หลังนะครับมันก็เลยได้เตะมุมพอเตะมุมเนี่ยทางดิมาเรียเนาะดิมาเรียกับเวรัตติเนี่ยก็เล่นสั้นกันนะครับดิมาเรียก็เปิดมาให้เวรัตติเวรัตติก็ส่งกลับมาให้ดิมาเรียนะครับในจังหวะนั้นดิมาเรียเลือกที่จะเปิดเข้าไปในกลางสนามเพื่อให้ทีมหม่งหรืออะไรเงี้ยนะจังหวะนั้นเมสซี่แอบขอบอลด้วยนะ <laughs> เพื่อนสังเกตไปหาดูคลิปได้นะครับทีนี้เนี่ยบอลนะครับดันไปติดผู้เล่นเรอัลมาดริดนะครับหลังจากนั้นผู้เล่นคนนั้นนะครับก็เลยส่งบอลให้กับวินิซิอุสเนาะวินิซิอุสเนี่ยพอได้รับบอลเพื่อนสังเกตเห็นลูกศรที่ผมวาดแน่นอนว่าเนี่ยคนที่สามารถเข้ามาแย่งบอลเนี่ยมีใครบ้างคนที่สามารถวิ่งเข้ามาซ้อนหรืออะไรเงี้ยมีเยอะมากนะครับ ไปดูรูปถัดไปครับรูปถัดไปเนี่ยวินิซิอุสเริ่มได้บอลแล้วคุณจะเห็นนะครับรอยปะที่ผมวาดไว้อยู่เนี่ยมันจะเป็นรอยปะของดิมาเรียคือดิมาเรียเนี่ยจังหวะนี้คือวิ่งหย่อๆนะสองเส้นตรงกลางสนามเนี่ยก็จะเป็นดานิโลกับมาควินยอสนะครับที่พยายาม speed ตัวเองมาเพื่อมาตั้งรับนะครับส่วนขีดใกล้ๆตรงวินิซิอุสเนี่ยก็คือเลโอเนลเมสซี่นะครับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยวิ่งจากตรงกลางเนี่ยเพื่อวิ่งมาตัดบอลเนาะแล้วเพื่อสังเกตในวงกลมไหมฮะเนี่ยคือคนที่รอซ้อนอยู่นะครับโดยดูรูปถัดไปนะครับเป็นจังหวะที่เลโอเนลเมสซี่เนี่ยแย่งบอลไม่ได้แล้วนะครับแล้วเขาก็หยุดวิ่งเพราะว่าเหมือนเจ็บขาเนาะเพราะเขาต้องยืดขาเข้าไปผมไม่แน่ใจนะทีนี้เนี่ยก็ดันไปชนกับเวรัตติอีกแต่เวรัตติเนี่ยก็วิ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูรูปถัดไปนะครับรูปถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ดานิโลเนี่ยเข้าไปสกัดวินิซิอุสเรียบร้อยแล้วเลือกที่จะตัดทำฟาวล์เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่แล้วที่ผมลงไปนะครับก็คือดานิโลเนี่ยโวยวายใส่ใหญ่เลยครับเล่นใหญ่โวยวายเลยว่าเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือนะตอนที่ผมดูอยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าดานิโลอ่ะแม่งโวยวายว่าเฮ้ยกูได้ใบเหลืองได้ไงวะกูโดนฟาวล์ได้ไงวะกูโดนบอลแท้ๆผมคิดอย่างนี้จริงๆทุกคนแต่พอคลิปออกมานะครับเขาก็มีคนที่อ่านปากแล้วเขาก็แปลภาษานะครับก็ประมาณว่าเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยมัวทำอะไรอยู่วะทำไมไม่วิ่งอะไรประมาณนั้นอ่ะคือดานิโลก็พูดประมาณนี้เนาะแล้วสายตาที่ดานิโลมองมาเนี่ยคือมองมาที่เลโอเนลเมสซี่นะครับทีนี้เพื่อนๆนะครับลองย้อนกลับไปดูรูปที่ผมวาดซะหน่อยว่าทำไมดานิโลถึงโวยวายเลโอเนลเมสซี่ทั้งที่มีตัวประกบทั้งที่มีตัววิ่งตามตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอย่างหนึ่งตำแหน่งที่เลโอเนลเมสซี่ควรเล่นควรวิ่งตามไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากตั้งคำถามนะครับหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยว่าทำไมเมสซี่สกัดพลาดแล้วทำไมไม่วิ่งตามวะเวรัตติยังตามต่อเลยเอ้าเดี๋ยวก็เนี่ยพวกมึงมีหน้าที่เข้ามาซ้อนไงมาควินยอสดานิโลเนี่ยมึงวิ่งมาเนี่ยก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอมึงจะมาโวยวายทำไมโวยวายเมสซี่เพื่อมึงเห็นไหมดิมาเรียคนที่มันจ่ายพลาดมันยังไม่ตามเลยนะครับแล้วมีคนรอซ้อนมึงอีกกี่คนนะจังหวะนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะจังหวะที่ดานิโลทำฟาวล์นะครับมี มาควินยอสยืนอยู่ใกล้ๆเลย จังหวะนั้นคือมาควินยอสก็สามารถรอซ้อนได้ แต่ดานิโลเนี่ยโวยวายครับไม่รู้ทำไม หลายคนคงคิดแหละว่าเอ้ยมึงจะปกป้องเมสซี่อะไรขนาดนั้น ผมไม่ได้ปกป้องเมสซี่เว้ย แต่ถ้าคนที่ดูเรอัลเมสซี่มานานแล้วอ่ะพอมันสกัดหรือใครก็ตามอ่ะถ้าคุณเป็นกองหน้าที่แรงมันไม่ได้วิ่งแบบเมสซี่ไม่สามารถวิ่งเป็นม้าเหมือนสมัยก่อนได้แล้วทุกคนนึกออกใช่ไหมครับเขาก็ต้องเก็บแรงวิ่งไว้ในจังหวะที่สำคัญ คุณจะให้เมสซี่วิ่งทั้งเกมอย่างนั้นน่ะเหรอ มันไม่ได้เขาก็ต้องหยุดเพื่อพักแรงใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เมสซี่เนี่ยก้าวขาเข้าไปแล้วมันสกัดไม่โดนแล้วไงวินิซิอุสมันก็วิ่งไปไกลแล้ว แต่ถ้าจังหวะนั้นเลโอเมสซี่ไม่วิ่งไปสกัด คุณคิดว่าวินิซิอุสจะวิ่งไปไกลกว่านั้นไหมอันนี้น่าคิดนะ แต่ดานิโลเนี่ยโวยวายใส่เมสซี่เฉยเลย นี่คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจตัวมันเลยเว้ยมันต้องการอะไรอ่ะ คือผมจะพูดอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ชม ผมไม่ได้อคติดานิโลเลยนะ ถ้าเทียบกับกองกลางอีก 2 คนอย่างไวนาดุมกับเอเรล่าเนี่ยดานิโลเนี่ยผมมองไปที่เฉยๆ ผมไม่ได้แบบว่าไม่ได้ชอบหรือไม่ได้เกลียดนะ แต่นัดเนี้ยผมทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ยดานิโลมึงเกินไป มึงจะอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันมีตัวซ้อนมึงอยู่แล้ว แล้วมันมีตัวที่ยืนอยู่ตรงนั้นข้างหลังอีกตั้งเยอะแต่ทำไมมึงหันมาโวยวายวะ คือแบบมัน feel แบบอารมณ์ในเกมเหรอที่หลายคนบอกมันแค่อารมณ์ในเกมหรืออะไรเงี้ย แต่มันควรไหมสิ่งที่ผมถามเนี่ยคือมันควรไหมทั้งที่เมสซี่เนี่ยนะเป็นคนผิดเหรอที่เขาไม่ได้วิ่งตามต่อ ต่อแล้วผมถามทุกคนจากใจเลยนะวินิซิอุสตอนเนี้ยกับเมสซี่อ่ะเมสซี่วิ่งทันวินิซิอุสไหมผมถามแค่นี้ มึงแค่เขาวิ่งเพื่อในเมื่อมึงก็ไปแล้วไง ตัดฟาวก็ตัดฟาวไปดิจะมาอารมณ์ในเกมทำหาอะไรโคตรงงเลยนะครับแล้วผมพูดตรงๆนะดานิโลไม่ได้เก่งนะครับดานิโลไม่ใช่นักบอลที่เก่งอะไรมากมายนะครับเขาก็คือไวนาดุมนั่นแหละผมพูดเลยว่าดานิโลแม่งไม่ต่างกับไวนาดุมเลยเพียงแค่เขาไม่ขึ้นมาเยอะมากขนาดนั้นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเคยพูดในไลฟ์สดผมบอกว่าดานิโลเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะแต่แค่ยิงแม่นเฉยๆพูดแค่นี้นะครับคือเขายิงได้ดีกว่าไวนาดุมกับเอเรล่าเฉยๆนะมันจะมีอยู่นัดหนึ่งที่ดานิโลยิงเข้านะครับน่าจะเป็นนัดที่ยิง2ประตูมั้งจังหวะหนึ่งจังหวะลูกที่2เนี่ยทุกคนสังเกตไหมครับไปหาย้อนดูนะดานิโลเนี่ยก็คือยืนหน้าเลโอเมสซี่นิดนึงถ้าจังหวะนั้นดานิโลไม่วิ่งเข้ามายิงเมสซี่อาจจะยิงประตูเข้าก็ได้เมสซี่อาจจะเป็นคนที่ได้รับบอลก็ได้แต่เขาวิ่งมาขวางเหมือนกันผมถึงบอกไงฮะว่าดานิโลเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับไวนาดุมหรอกเพียงแค่ว่าเขายิงดีกว่าและเขาเข้ามาเขาก็อยากยิงประตูไม่ต่างกับ2คนนั้นหรอกครับอันนี้คือที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมอคติเพราะว่ามันว่าเมสซี่นะแต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงเจาะจงมาว่าเลโอเมสซี่วะทั้งที่มึงก็เป็นคนเห็นว่าใครเป็นคนเปิดแล้วมึงก็ต้องเห็นอยู่แล้วตอนที่มึงวิ่งมาว่าเมสซี่อ่ะตำแหน่งเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เขาจะวิ่งมาทันวินิซิอุสเลยด้วยซ้ำแต่เขาเลือกที่จะวิ่งเพื่อมาสกัดบอลแต่อยู่มึงไปโวยวายใส่เขาเพื่ออันนี้คือสิ่งที่น่าคิดผมเข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็นอารมณ์ในเกมมันเป็น passion ในสนามหรือเปล่าแต่มึง passion ผิดคนป่ะมึงโมโหผิดคนไหมเอาจริงๆต่อให้มึงสกัดไม่โดนน่ะมีคนรอซ้อนอยู่อีกคนหนึ่งก็คือมาวินยอสมึงไม่ได้เท่เลยจังหวะนี้มึงไม่ได้เท่เลยนะครับโคตรงงเลยจากที่ผมอยากจะชื่นชมนะแต่หลังจากนี้คือผมแม่งรู้สึกว่าเอ้ยมึง เกินไปนะนัดนี้นะครับโคตรงงเลยนะเอาจริงๆผมแม่งไม่เข้าใจเลยว่ามันจะโวยวายใส่เมสซี่ทำไมแบบมึงไม่พอใจมึงเก็บเอาไว้ก็ได้มันไม่ใช่ความผิดพลาดที่ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นแค่เมสซี่สกัดไม่โดนอ่ะถ้าจังหวะนี้ผมถามทุกคนนะถ้าจังหวะที่ผมบอกถ้าเมสซี่ไม่วิ่งมาคนที่เหนื่อยคือมึงดานิโล่คือมึงเลยมึงจะเหนื่อยมากกว่านี้อีกมาทำสีหน้าสีตาแม่งพูดมาได้ไงมัวทำอะไรอยู่โคตรพ่อโอ้ยมึงมองไม่เห็นเหรอเมสซี่ทำอะไรไอ้ห่ามึงจะให้เขาเล่นเป็นอะไร winger striker box to box playmaker ให้แม่งเล่น3ตำแหน่ง4ตำแหน่งเลยเหรอตลกแล้วดานิโลบ้าเปล่ามึงเป็นตำแหน่ง box to box นั่นคือหน้าที่มึงที่มึงต้องวิ่งลงไปรับอ่ะนั่นคือหน้าที่มึงมันใช่ไม่ใช่หน้าที่เลียวเนลเมสซี่ที่เขาเล่นตำแหน่งปีกขวามึงเพี้ยนปะเนี่ยโคตรงงเลยนะครับโอเคสำหรับใครที่รู้สึกเห็นด้วยกับผมแล้วอยากว่าดานิโลเนี่ยผมแค่อยากพูดนิดนึงว่าอย่าไปด่าสีผิวอย่าไปด่าชนชาติอย่าไปบูลลี่อะไรประมาณนี้เนาะคือตำหนิในสิ่งที่เขาทำครับแต่อันเนี้ยคือผมพูดตรงๆว่าผมโมโหที่เฮ้ยทำไมมึงต้องด่าวะทั้งที่คนผิดไม่ใช่เมสซี่เลยอะ จากความรู้สึกผมนะถ้าใครที่ยังไม่ get feel นะครับเดี๋ยวผมจะลองทิ้งลิงก์ที่มันมีวิดีโอนี้ไว้เนาะให้ทุกคนไปหาดูครับว่าเมสซี่เนี่ยควรโดนด่าไหมถามจากใจทุกคนเลยถ้าใครคิดว่าควรก็เม้นควรมาแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้อะไรหรอกต่างคนต่างมีความคิดที่แตกต่างกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ขึ้น 5,000 ซับนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ